คำถาม2ล้อ by AAS Harley Davidson ครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Motor Expo 2024 ครับ วันนี้เราจะไปถามสาวๆ ในงานกันว่า ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่รักไม่จริง ไปดูว่าสาวๆ จะเลือกอะไรกันครับไป
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ อยู่บูธ GWM ค่ะ
โอเค ผมมีหนุ่มๆ มาให้เลือกครับ ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถัง แต่ว่ารักไม่จริง เลือกอะไรจ๊ะ
ช้ำอ่ะ แต่ขอเลือกตังค์ มีตังค์เดี๋ยวหนูก็มีความสุข
แต่เขาเป็นคนไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรเราก็เปิดสาขาย่อยไปเรื่อยๆ เอาตังค์ไว้ก่อน
สรุปว่าเลือก
ตังค์
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมสนะคะ ทิชยาค่ะ อยู่ที่บูธ Harley Davidson นี่แหละค่ะ
ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่ารักไม่จริงมดเลือกอะไร
เอาแสนดีแต่ไม่มีตังค์ดีกว่า เพราะว่าหนูมีตังค์แล้ว
ค่ะไอรีนค่ะ
ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่าเขารักไม่จริงเราเลือกอะไร
ไม่เลือกเลยได้ไหมอ่ะ แสนดีไม่มีตังค์ก็ลำบากเนาะ เงินอะไรนะเงินถังหลอกอะหลอกเราอะไม่เอาไม่โอเค
แล้วที่ผ่านมาเจอแบบไหนบ้างครับ
เจอแสนดีแล้วมีตังค์ค่ะ
สวัสดีค่ะพิวค่ะ
สวัสดีครับอ้ำครับ
สวัสดีค่ะอัพค่ะ
เมย์ค่ะ
ผมมีหนุ่มๆมาให้เลือกครับ
เอานี่หนุ่มเลือกหนุ่มนี่นะ
ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่ารักไม่จริงเลือกอะไรครับ
มันก็ต้องแสนดีแต่ไม่มีตังค์อยู่แล้วป่ะทำงานเปย์ได้อยู่แล้วอะ
<laughs>
พี่อัพเลือกแบบแสนดีไม่มีตังค์ขอเลือกเป็นเงินถังดีกว่า
แต่เขารักไม่จริงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารักครั้งจริงเองถึงวันเขาก็ต้องรักเรา
จังหวะนี้โกยก่อนโกยไปก่อนรักไม่รักว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
ยังไงคะเราอ่ะอุ้ยอ้าวเลือกไม่ถูกเลย
เลือกไม่ถูกขอเลือกรักตัวเองได้ไหมอ่ะเงินก็หาเองได้อ่ะแล้วก็เป็นคนชอบเปย์มากกว่าโดนเขาเปย์ด้วยอ่ะ
เดียวกัน
ขอบคุณสาวๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายค่ะ
ฝ้ายหมวยจัง <laughs> มีหนุ่มๆมาให้เลือกครับ เราเลือกอะไร
เลือกแสนดีไม่มีตังค์เพราะถ้าเขาแสนดีเขาก็ต้องพยายามทำให้เรามีขึ้นมาได้ แต่ถ้าเขามีแล้วเขาแบบไม่หยุดที่เราอ่ะ เราก็จะต้องเสียใจไปตลอด ซึ่งมันไม่มีวันจบไง
เท่ากับว่าเลือกแสนดี ตอนนี้มีแสนดีหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ชื่อยุ้ยค่ะ เงินถังรักไม่จริงค่ะ
เขารักไม่จริงนะยอม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาเงินไปซื้อผู้ชายใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีนะคะ
ระหว่างแสนดีแต่ไม่มีตังค์
กับ
อีกคนมีเงินถังแต่ว่าเขารักไม่จริงอ่ะ
อุ๊ย ขอแสนดีไม่มีเงินละกัน เดี๋ยวเลี้ยงเอง เพราะว่าเจอแต่ผู้ชายเจ้าชู้อ่ะอยากเจอคนรักจริง
เหมือนเราเคยถามไปแล้วเลย แต่เราจำชื่อไม่ได้ห้ามกดเราได้ปะถามชื่ออีกทีได้ไหมครับ ชื่ออะไร
ปุ้มปุ้ยค่ะ
ปุ้มปุ้ย
ชื่อกู๊ดค่ะ
เราเลือกอะไร
อย่ามองเลย
ชอบคนดีค่ะ แสนดีละกัน
เขาไม่มีตังค์นะได้หรอ
ไม่เป็นไรเราเลี้ยงดูตัวเองได้
ไอ้อีกคนหนึ่งครับ
เอาแสนดีก่อนละกันค่ะ เจอคนไม่ดีมาเยอะแล้ว
อยากจะพูดอะไรถึงไอ้คนไม่ดีคนนั้นไหม
ไปไกลๆชิว
สวัสดีค่ะ ชื่อไอออนแอนค่ะ ถ้ายุคสมัยนี้มันก็ต้องเงินถังแต่รักไม่จริง
เขารักไม่จริงนะยอม
ไม่ยอมมาอดทน ทุกวันนี้ก็ยังอดทนอยู่
ชื่อญี่ปุ่นค่ะ เคยเลือกเงินแล้วเอาความรักดีกว่า มีความสุขสุขใจมากกว่า เราหาได้ไง เรามีตังเองโสดนะคะ
ปลายนะคะ
ไมค์ค่ะ
ปลายกับไม้ขาผมมีหนุ่มๆมาให้เลือก
น่าจะเลือกอันแรกมากกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องเงินขอเป็นตัวเองรวยอย่างเดียวก็พอ ไม่ติดค่ะ ขอตัวเองรวย ผู้ชายเลี้ยงได้ค่ะไม่มีปัญหา
ขอตอบในชั้นศาลค่ะ
ชื่อซันซันค่ะ
มีหนุ่มๆมาให้เลือกครับ ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่ารักไม่จริงซันซันเลือกอะไร เลือกยาก
มีตังแต่รักไม่จริง มีตังแต่รักไม่จริงค่ะ
เขาเป็นคนไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูสามารถเปลี่ยนได้
เอาตังค์ไว้ก่อน
ตังค์ไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน่ารักนะคะ
มีคนเคยบอกว่าชื่อกับตัวจริงก็เหมือนกันเลย
เยอะค่ะ
ผมถามเรื่องสเปคหนุ่มๆนิดนึง น่ารักเลือกอะไรครับ
อันไหนดีอะเลือกยากเหมือนกันเนาะ เอามีเงินถังละกัน
เขารักไม่จริงนะ คนไม่ดี
ไม่เป็นไรเราก็เหมือนกันแหละ
<laughs> ขอบคุณน้องน่ารักครับ
ได้เลย
ถ้าเกิดผมพูด3รอบเลยมาขอบคุณน้องน่ารักครับ น้องน่ารัก น้องน่ารักครับ
สวัสดีค่ะลิตาค่ะ
สวัสดีค่ะบีน่าค่ะ
ลิตาเลือกอะไร
ลิตาเลือกแสนดีไม่มีตังค์
ทำไมอะ
ลิตารู้สึกว่าอย่างน้อยเหนื่อยกายมันง่ายกว่าเหนื่อยใจ
อีกคนนึง
บีน่าเลือกแสนดีไม่มีตังค์เหมือนกัน
ทำไมอะครับ
ความสบายใจมาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าสมมติเรามีเงินแต่ว่าเราไม่สบายใจเราก็หาเงินเองได้อะ
เรามันสาวแกร่งอยู่แล้ว น้องเน็ตนะคะ จากแบรนด์เฟลโลและผิดค่ะ เงินถังแต่รักไม่จริงก็ได้ค่ะ
เขาคนไม่ดีนะ
ไม่หนูเอาเงินไปใช้อย่างอื่นได้หาความสุขได้อะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นค่ะอุ้ยยากจังเลยอ่ะ เอาแสนดีแต่ไม่มีตังค์ละกัน เพราะว่าคนดีมันหายากพี่
สวัสดีค่ะ บุกุค่ะ เฮ้ยตอบยากจังเลย ชอบอันสุดท้ายค่ะรักไม่จริงไม่เป็นไร
ยอมเหรอ
ยอมเงินถังชอบ
ขอบคุณนะครับ
ตอบดูเป็นคน
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
มีหนุ่มๆมาให้เลือก ระหว่างแสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่ารักไม่จริงกุ๊กไก่เลือกอะไร
เอาเงินก่อนดีกว่า
เพราะอะไร
เศรษฐกิจแบบนี้
แต่ว่าเขารักไม่จริงนะ
ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องรักเขาจริงปะ
สรุป
แต่เราไม่อดตายนะ
สรุปว่าเลือกเงินถัง
เอาเงินถังชีวิตจริงก็แบบนี้
ขอบคุณครับ
ชื่อสุพรีมค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
สุพรีมค่ะ
สุพรีมเหรอครับแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
แสนดีไม่มีตังค์กับเงินถังแต่ว่ารักไม่จริงเลือกอะไรจ๊ะ
แสนดีแต่ไม่มีตังค์ค่ะ
เขาไม่มีตังค์ไม่ยอมลำบาก
หาเงินเองได้ค่ะเพราะหนูก็คนทำงานนะพี่
โอเคเหมือนโดนด่าเลยอ่ะ
แสนดีไม่มีตังค์
แต่เงินถังรักไม่จริง
เงินถังแบบไหนอุ้ยเราแม่งต้องเงินถังดิวะ เชื่อรวยมีตังค์กินข้าวอ่ะ
Just meet me at the Just meet me at the Just meet me at the.